เออช่วยเอออ่าพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มอันตรายแล้วเป็นอันตรายพี่ฟิล์มขึ้นไม่ได้ เออพี่ฟิล์มขึ้นไม่ได้หนูทำยังไงล่ะ เอาไปไหนล่ะ <laughs> โอ้
แม่ มีอะไรกินไหมหนังข้างใน
จะขึ้นรถจะขึ้นรถ
อะไรมีอะไรปุ้นหรอก
เอา
มีอะไรครับ มีอะไรจะให้ฮะภาษาโอ้ นี่นี่นี่ขอบคุณมากิน
อ่ะลุงมี เอฟ ซี เขาฝากมาให้
มานี่มานี่
ครับ
ครับขอบคุณ เอฟ ซี มากครับจากคุณอะไรครับผม
เขาไม่แจ้งชื่อครับ เขามาจากศาลายามาตรงนี้มาตรงนี้ครับ
ที่มาร่วมบุญกับพ่อใหญ่ทองเงินนะครับผมก็ สาธุบุญกับท่านด้วยนะครับผม
ครับผม
ก็ขออวยพรให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ
สามนี่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับผม
เออเออ เออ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 
ครับ
มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองนะครับผมขอบคุณนะครับผม
ไม่แกะดูหน่อยเหรอ
นะ
ไม่แกะดูหน่อยเหรอ
เจอครับ โอ้ ขอบคุณมากเลยครับผม
เท่าไหร่ครับ นับดูหน่อย
สาไม่เอาหรอกมานี่มา
สาม ห้า
นี่มานี่
แปดเก้าสิบโอ้
โอ้เท่าไหร่ครับ
หมื่นคะแนนครับผมหนึ่งหมื่นคะแนนนะครับผม
โอ้สาธุครับผมที่ร่วมบุญเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าท่านมาสอง สองท่านครับ
อ๋อ
แต่ว่ามาแล้วไม่เจอก็เลยฝากไว้ครับ
ครับมาวันไหนครับ
มาเมื่อเช้ากันเลยครับผม
เอานี่แหละ
อ๋อครับผมพอดีผมไปทำบุญที่วัดนะครับผมทำบุญให้กับพ่อใหญ่ครับผม
อ๋อ
เป็นวันพระก็ได้ไปทำบุญให้กับพ่อใหญ่
เป็นยังไง ความรู้สึกดีขึ้นหรือเปล่าตอนนี้
ก็กำลังช่วงนี้ก็กำลังเริ่มปรับตัวครับผม
ครับผม
ปรับตัวครับค่อยเป็นค่อยไปครับผม
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะโอเคเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ขอตัวไปทำธุระก่อนครับผม
ได้ได้ครับ ไปสุพรรณษา ไปแล้วครับสุพรรษาไปเล่นต่อแล้ว ว้าย ทำอะไรกันนั่น ขึ้นขี่หน่อยสิ อยากให้ขี่มากเลยอ่ะ
โอ้โอ้
กอดกันไปอีกแล้วครับผม ดู ดูครับ กอดพี่ฟิล์มไปไหนนั่นนะฮะ กอดไปไหนนั่นลงคลองแล้ว พี่ฟิล์มตกแล้วนั่นตกคลองพี่ฟิล์มตกคลอง พี่ฟิล์มตกคลองแล้วเอ้ย
เอ อ
เอ้ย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 พี่ฟิล์มตกคลองอะไรจะขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาพี่ฟิล์มจะตกคลองอะไรเร็ว
ขึ้นมาแล้ว
พี่ฟิล์มตกคลองแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ โอ้โห พี่ฟิล์มเป็นอะไรมากหรือเปล่า เฮ้ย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 อะไรเนี่ยพี่ไปเลยล้ม ล้มล้ม ล้มแล้ว
เออเออเออ
ล้ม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 
เออเออ
หกล้มพี่หกล้ม หกล้มอีกแล้ว
เออ
เล่นจนได้เรื่องเลยเห็นไหมนั่นหกล้มแล้วเห็นไหมน่ะ เล่นจนได้เรื่องเลยหกล้มแล้วนั่น ลุกไหวไหมลุกไหวไหม ลุกไหวไหมล่ะ
เออเออ
ลุกไหวไหม
เออ
ได้เรื่องเลย ได้เรื่องแล้วนี่เล่นจะได้เรื่องแล้ว มาขึ้นมาพี่ฟิล์มลุกได้ไหม อ่าช่วยช่วย ช่วยพี่ฟิล์ม ช่วยช่วยช่วย ดึงดึงขึ้นเร็ว ดึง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 พี่ฟิล์มเกาะขาขึ้นเลยพี่ฟิล์ม เออช่วยพี่ฟิล์มเออช่วย ช่วยเออช่วยเออ อ่าพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มอันตรายแล้วเป็นอันตรายพี่ฟิล์มขึ้นไม่ได้ เออพี่ฟิล์มขึ้นไม่ได้หนูทำยังไงล่ะ อ่าหนูทำยังไงช่วยพี่ฟิล์มมาพี่ฟิล์มนอนนอนนิ่งเลยนั่นน่ะ เอ้ยพี่ฟิล์มเป็นไรแล้วนั่นน่ะพี่ฟิล์ม เฮ้ยพี่ฟิล์มเป็นอะไรมากไหมนั่นน่ะฮะโอ้ยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มเป็นไรแล้วนั่น ฮะ โอ้ยตายแล้วพี่ฟิล์มขึ้นไม่ได้ ปวดขาอย่างแรงเลยเห็นไหม ฮะพี่ฟิล์มเป็นอะไร ฮะพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มจ๋า พี่ฟิล์มเป็นอะไรเอ้ย พี่ฟิล์มเจ็บมากเลยนะ เห็นไหม พี่ฟิล์มเจ็บแรงแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยพี่ฟิล์มด้วยเร็ว โอ้ Supansa Supansa ถึงกับโอ้โหครับ ขอความช่วยเหลือจาก ใครบ้างอยู่แถวนี้มาช่วยพี่ฟิล์มของหนูหน่อยเร็ว ใครบ้างคะอยู่ที่นี่มาช่วยพี่ฟิล์มของหนูหน่อยเร็ว เฮ้ยพี่ฟิล์มเป็นไรแล้วนั่นน่ะอะ โอ้ยทำไงดีทำยังไงทำยังไง หนูจะทำยังไงเนี่ย พี่ฟิล์มของหนูลุกไม่ได้ ลุกไม่ไหว พี่ฟิล์มลุกไม่ไหวใครก็ได้ช่วยที เอาเดี๋ยวคุณพ่อช่วยมา คุณพ่อช่วย ดึงขึ้นก่อน เอา คุณพ่อจับมือพ่อจับมือ จับมือพ่อเอ้ยดึงดึงดึง อ่าดึง ดึงดึงอ่ะ ขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นเอ้ยลุกขึ้น ดึงดึงดึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยล้มล้ม เอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้ยเล่นกันจนหกล้มเลย Supansa บอกแล้วอย่าซนลูกอย่าพาพี่ฟิล์มไปเล่นตรง ข้างคลองออกมาเร็ว ออกมาออกมาเออโอ้ อันตรายนะลูก น่ารักอีกแล้วครับวันนี้ หลังจากที่ พี่ฟิล์มก็พา Supansa ไปมอบคะแนนจากผู้ใหญ่ใจดี ให้กับลุงเรนนะครับแน่ดื้ออีกแล้วนั่น ลงไปเล่นข้างล่างอีกแล้วขึ้นมา
ขึ้นมาสา
ขึ้นมาเร็ว อ่า ขึ้นมาขึ้นมา
สาขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมา
สา
ไปพี่ฟิล์มเดินกลับบ้านดีกว่าปะ <laughs> พี่ฟิล์มหายตัวสิหายตัว หายตัวหายตัวหายตัวไป พี่ฟิล์มไปไหนแล้วอ่ะเอ้าหายพี่ฟิล์มแล้วทำไงหายพี่ฟิล์มหายพี่ฟิล์ม อ่า <laughs> พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มหายแล้ว ไอ้ลงไปอีกแล้ว เราไปช่วยพี่ฟิล์มอีกแล้ว พี่ฟิล์มหายตัวไปไหน
มามามาขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นไปไม่ได้
อ่าอยากลงไปอยากลงไป
มา
อ้าว
ขึ้นมา
เออ
ขึ้นมา
เล่นกันครับเล่นกัน
สา
เขาเล่นกันนะครับนี่เฮ้ยอะไรอีกนั่นเอา
ขึ้นมา ขึ้นมา
เอา
เออขึ้นมา
เดินหน้าถอยหลัง
ขึ้นมาเออ
เออจับตูดดึงขึ้นมา มีการถอยตูดขึ้นมาอีกนะครับ พี่ฟิล์ม เป็นอะไรมากหรือเปล่าพี่ฟิล์ม เอาวิ่งหน่อยปะวิ่งกลับบ้านหน่อยเร็วมา เอาวิ่งวิ่งวิ่งทางนี้วิ่งทางนี้
มานี่ไปไหน
เอายังอยากไปเล่นต่อ <laughs> กอดแน่นเลย
ไปมา
เอาวิ่งกลับบ้านวิ่งกลับบ้านวิ่งกลับบ้าน วิ่งกลับบ้านแล้ววิ่ง วิ่งไปแล้วอ่าไปแล้วเออ เออเออเออไปแล้วเออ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  เออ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 อ่าอ่า กอดกอดเออ กอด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 ไม่สนใจแล้ว กอดไว้อย่างเดียว ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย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 เร็วเร็วไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออ เออเออ เออลั่นแล้วเออ ห่วงแรงห่วงแรงห่วงแรง ห่วงแรงเฮ้ยเหยียบ พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ สาพอแล้วลูก ปิดคลิปปิดคลิปหนูสาปิดคลิปเร็ว
ปิดเลย
ปิดคลิปไปเร็ว
เออปิด
ปิดคลิปไปเร็ว ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป สาปิดคลิปลูกปิดคลิปเร็วคนสวย เอ้ Please subscribe, like and share Family SRITHAPTHAI. Thank you. Good luck. Bye bye. Let's go.